ใครที่กำลังเอาเรื่องความรักมาเป็นข้ออ้างจะต้องมาฟังตรงนี้นะคะ วันนี้นะ LadyJu มาบอกนะคะ หลายคนนะ เอาความรักมาเป็นข้ออ้าง ซึ่ง LadyJu บอกเลยนะว่าวันนี้ค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะผิดพลาดมากเลยนะคะ การที่เอาความรักมาเป็นข้ออ้าง หรือการที่ต้องการที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะ มาทำบางสิ่งบางอย่างให้เราและจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรอะมันไม่โอเคนะคะ LadyJu บอกเลยมันไม่โอเค คนที่ฟังจะรู้สึกไม่ดีนะคะ ว่าทำไมวันนี้ จะให้ฉันรักเธออะฉันจะต้องทำจะให้ฉันแสดงว่าฉันรักเธอ ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ด้วยเหรอ หรือยกตัวอย่างเช่น วันนี้ค่ะเธอรักฉันจริง เธอต้องเลิกบุหรี่ ถ้าเธอรักฉันจริง เธอจะต้องเลิกดื่มเหล้า ถ้าเธอรักฉันจริง เธอจะต้อง อย่าออกไปเที่ยวกับเพื่อน หรือถ้าเธอรักฉันจริง เธอจะต้อง ซื้อสิ่งนี้มาให้ฉันนะคะ ซึ่ง LadyJu บอกเลยว่ามันไม่ work นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งที่แบบมีข้อตกลงแบบ คืออ่ะโอเค เดี๋ยวฉันทำสิ่งนี้ให้เธอ แต่เธอจะต้องมีรางวัลให้กับฉัน พวกนี้ค่ะ บางครั้งมันเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่คนฟังจะรู้สึกว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ คือคุณไม่ยอมที่จะทำเพื่อคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำให้เราเลยเหรอ นะคะมันเป็น ความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค มันเป็นการสื่อสารที่ไม่โอเคนะคะ วันนี้นะ ถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรคุณพูดกับเขา แล้ว LadyJu ขอเตือนนะคะ เรื่อง การที่เอาความรักมาเป็นข้ออ้างโดยที่เรื่องบุหรี่ก็ดีเรื่องหลาย ๆ อย่างนะ คือจริงๆอ่ะคุณก็น่าจะรู้แต่แรกแล้วนะว่าเขาเป็นคนที่สูบบุหรี่ หรือเขาเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้านะคะ จริงๆคุณควรจะคัดนะผู้ชายนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะ ควรจะต้องมีมาตรฐานของตัวเองนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องผิดพลาดเหมือนกันนะเพื่อนๆก็ฝากเอาไว้นะคะ อย่าเอาความรักนะคะ มาเป็นข้ออ้างในทุกอย่างนะคะ มันไม่ work เนาะก็ LadyJu ก็อวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้เจอรักที่ดีรักที่ มั่งคั่งนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเนาะบ๊ายบาย